ที่เจ็ด แล้วก็เอาตะปูไปไม่ เอา ที่ไป นี่นะคะ
ครับ
เอานี่นะคะ อันนี้ น้ำเหรอเอาน้ำเหรอ
ครับ ขอซื้อน้ำหน่อยครับ
ขอน้ำนะคะ
ครับ เอา2 บาทครับ
น้ำครับ
2 บาทนะครับ
ตัวนะครับ น้ำมาจะละ
อืม
ขอน้ำนะคะ น้ำนี่เหรอ
หนักไหมครับ
น้ำ
หนักไหม
มันหนัก
ไม่หนัก
ตายอยู่
อืม
เอาบาทนะคะ
ครับ เอา5 บาทครับ
เอากันไหม
เอา5 บาทครับ
เอาไหม
เอาครับ
เอาไหม
เอ๊ะ <laughs>